แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซาคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุชไม่อยู่ไทยอีกแล้ว
แซ่บพาซ่า
แต่ไปอยู่ที่ไหนป๊อปปี้ต้องทายสิ
ญี่ปุ่นไหม
อุ๊ยรู้ได้ไง
โอ้โหนี่บ้านเกิดเขา
อา
ไปอยู่ที่นี่ประจำ
ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้เขาจะพาไปกินน้ำแข็งใสสไตล์โอกินาวา
โอ้โห น่าทานมากๆครับพี่ฝนแต่ว่าเจซ่าของเราก็ไม่แพ้กันครับจะพาเราไปทานสารพัดเมนูที่ทำมาจากกล้วยครับไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายกล้วยกล้วยยัดไส้หรือแม้กระทั่งนี่เลยฮะกล้วยเบรกแตกคือต้องบอกเลยว่าอร่อยราคาเริ่มต้นแค่15
อืม <chuckles> กล้วยเบรกแตกไง
บาทเอง
อ๋ออะส่วนที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่ส่งตรงมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะมีทั้งอาหารขนมนะคะและยังมีของให้เลือกช็อปอีกมากมายเลยค่ะแต่จะมีอะไรบ้างไม่รอช้าไปแซ่บกันเลยค่ะ
นี่ ครับ อืม
ไทยแซ่บ ชวนไปเที่ยวไปชิมไปช็อปสินค้าโอท็อปของดีจันทบุรี กันที่วิสาหกิจชุมชนจันทราบุรีปากน้ำแหลมสิงห์วิสาหกิจชุมชนที่คัดสรรนำวัตถุดิบท้องถิ่น โดยเฉพาะปลานวลจันทะเล และสาหร่ายผักกาดทะเล อาหารซูเปอร์ฟู้ดโปรตีนสูง มาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลามิลฟิชกรอบสมุนไพร ผงโรยข้าวปลามิลฟิช ยังมีปูอบกรอบกุ้งอบกรอบสมุนไพรกะปิจากเคยแท้ 100%และห้ามพลาดกับบะหมี่สาหร่ายผักกาดทะเลหลากรส เส้นจันทร์และเส้นพาสต้าจากสาหร่ายผักกาดทะเล ไปจนถึงผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากสารสกัดสาหร่ายผักกาดทะเลอีกเพียบ จะมีอะไรบ้างเตรียมตัวไปช็อปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตุ๋มประธานวิสาหกิจชุมชนจันทราบุรีแอดปากน้ำแหลมสิงห์ครับสวัสดีครับพี่ตุ๋มครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๋มค่ะพี่ตุ๋มเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจันทบุรีทำอะไรกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะ ต้องบอกว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนจันทบุรีของเรานะคะ ก็เป็นกลุ่มที่เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ มาที่กลุ่มของเราเนี่ยทุกท่านจะได้เรียนรู้เที่ยวชิมช็อปค่ะทุกอย่างครบจบที่จันทบุรีเลยค่ะ
อืม อ๋อ อา
ซึ่งกลุ่มของเราเนาะก็อยู่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัด
อืม
ค่ะ
จันทบุรี เพราะฉะนั้นอำเภอแหลมสิงห์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลวัตถุดิบหลักๆของเราจึงจะเป็นอาหารทะเลค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
และวันนี้ก็นำอาหารทะเลหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นพืชนะ
อืม
โอ้
คะมานำเสนอในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นๆเลยคืออาหารทะเลนี่คืออะไรครับ
อาหารทะเลต้องบอกก่อนว่าหลายๆท่านรู้จักและกุ้งหอยปูปลาหมึกมากมายนานาชนิดหลากหลายสายพันธุ์เลยนะเป็นสัตว์
อืม ครับ
ที่มีราคาสูง แต่วันนี้จันทบุรีเนี่ยจะหยิบยก
อืม
วัตถุดิบนะที่มีสัตว์ทะเลอีกหลายชนิดที่มีมูลค่าต่ำมารังสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะพี่
อืม
หนึ่งวันนี้ที่เราใช้เป็นโมเดลก็คือปลานวลจันทร์ทะเลค่ะเป็นปืลาในพระดำริของในหลวงรัชกาลที่
อ ม
9 ของเราค่ะ
อ๋อลักษณะของเขาเป็นยังไงครับเวลาเอามาทำอาหาร
อ๋อ
ปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะมีประโยชน์มากรสชาติอร่อยแต่
ค่ะ
อืม
ปัญหาของเขาหลักๆคือเป็นปลาที่มีก้างเยอะมากค่ะพอปืลามีก้างเยอะเนี่ยก็ไม่เป็นที่นิยมในการบริโภคเนาะราคา
อ ม
อืม
อืม
ก็จึงตกต่ำนะ
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยทำ Zero Waste Model จากปลานวลจันทร์ทะเลขึ้น
ค่ะ
ปลาหนึ่งตัวค่ะตั้งแต่เกล็ดยันขี้ปลาเราไม่ทิ้งสิ่งใดให้เป็นขยะเพื่อกลับมาทำลายสิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้เลยค่ะ
ดีจังเลยอะแล้วเราต้องเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
โอ้
ค่ะเราก็มีการสร้างมูลค่าเพิ่มในทุกสัดส่วนนะตั้งแต่เกล็ดเนี่ยไปทำคอลลาเจนได้
เออ ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่บนเสื้อนี่นะ
ไม่ใช่ๆอันนี้คือเขาแต่งเสื้อมาให้เหมือน
ค่ะ ใช่
แซวตัวเองก่อน
ถูกต้องค่ะเนื้อพร้อมก้างนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์
อาคล้ายๆปลาอยู่เปล่าเนี่ย
ค่ะ
นะอย่างด้านฝ่ามือที่เห็นจะเป็นผงโรยข้าว
อื
อ๋ออันนี้เหรอ
นะคะ
ม
ใช
คะก็คือสามารถ่แบบโรยไปบนข้าวแล้วก็อร่อยเลย
ใช่ โรยข้าวสวยข้าวต้มนะบะหมี่นะสลัดต่างๆ
มีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์ค่ะ
อ
โอ้โฮอางั้นเราค่อยๆเริ่มต้นผลิตภัณฑ์ที่นำปลานวลจันทร์ทะเล
ืม ค่ะ
มาแปรรูปเริ่มจากผงข้าวแล้วก็มาเป็นน้ำพริกไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพริกค่ะเป็นน้ำพริกปลากรอบสมุนไพรเราก็รวบรวมสมุนไพรนะของจังหวัดจันทบุรีอย่างเช่นกระวานนะคะ
อืม
อืม
กระวานที่ดีที่สุดต้องอยู่ที่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีของเราเท่านั้น
เออ
ค่ะ นี่เอามาอยู่ในน้ำพริกนี้เลย
ค่ะ อยู่ในน้ำพริกนี้ด้วยใช่ค่ะ
นี่อร่อยแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอนค่ะ
แล้วมีกระเทียมใช่ไหมคะอันนี้
โอ้โฮ
กระเทียมค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหอมเจียวนะ
โอ
ครับ
กลิ่นก็จะหอมมากเลยน้ำพริกนะคะเป็นพริกทอดค่ะ
้ อื้อฮือ
feeling ก็คือทานคู่กับข้าวสวยก็คือ
ใบมะกรูด
feeling ได้เลย
ใช่ค่ะแค่มีข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยแน่นอน นี่อ้าวถัดมาด้านหน้านี้เราหน่อยครับนี่คือลูกชิ้นอะไรครับเนี่ย
นี่
ตรงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นลูกชิ้นนะเบสของเนื้อเนี่ยจะเป็นจากปลานวลจันทร์ทะเลแล้วก็ปลาทะเลอื่นๆที่มีมูลค่าต่ำเรามาสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ
ค่ะที่สำคัญเราผสมกับแมงกะพรุนไปด้วย
อ๋อมันก็จะเด้งเลยไหมคะ
ใช่แมงกะพรุนเป็นสัตว์ที่มีคอลลาเจนสูงมากนะไขมันต่ำเพราะว่าดีต่อสุขภาพทั้งปลาทั้งแมงกะพรุนรวมกันเป็นไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ นี่ แล้วรสชาติมันน่าจะแบบ
อืม
กรึบไหมคุณป๊อปปี้
ต้องบอกว่า
เด้งๆไหม
เนื้อปลานวลจันทร์เขาหวานเนาะ
อา
หวานไม่คาว ได้ความกรึบๆเคี้ยวๆของแมงกะพรุนด้วย
อืม
มันกลายเป็นลูกชิ้นที่มีความหวานมากกว่าลูกชิ้นปลาที่เราเคยกิน
นี่
เฮ้ยอร่อย
นี
เอออร่อย่เลย
อะใครยังไม่ลองไม่เคยลองชิมต้องลองอุดหนุนดูแล้ว
ใช่
ครับ
ยังมีอะไรอีกบ้างคะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฮือกล้วยค่ะ
อืม
แมงกะพรุนนะเบสเป็นปลาเหมือนกันแต่ตัวนี้ไฮไลท์ที่เราใส่จุดเด่นเข้าไปก็คือมีใส่สาหร่ายลงไปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญพริกไทยค่ะพริกไทยเมืองจันทร์ค่ะ
พริกไทยเมืองจันทร์ของเราเป็นคุณสมบัติเขาเป็นไงบ้างคะพี่
ใช่ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เมืองจันทร์ก็มีพริกไทยที่เป็น GI เนาะแล้วก็จะมีกลิ่นหอม
อืม อ๋อ
อืม
ใช่
อุ๊ยต้องบอกว่าเป็นหือกล้วยที่อร่อยมาก
ใช่
คือได้ความหนึบความนวลเหมือนเดิมได้ความเคี้ยวแต่ความหอมคือหอมพริกไทยที่ไม่ฉุน
อืม อ้อ
เป็นความหอมที่ หอมด้วยกินเคี้ยวเพลินด้วยอร่อยด้วยรสชาติมันเข้ากันดีมากเลยอะ
โอ
ค่ะ
อร่อย
๊ยน่ากินจังเลย
ค่ะ
สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวต้องได้กินบ้างถัดไปค่ะยังไปทำเป็นเมนู
ค่ะ
ได้อีก
จะมีห่อหมกค่ะห่อหมก
ค่ะ
อืม
ปลานวลจันทร์ทะเลค่ะ
อื
โอ้โฮ
มอันนี้ก็คือเป็นสูตรจากจันทบุรีเลย
ใช่ค่ะห่อหมกแหลมสิงห์บ้านเราอร่อยมากที่สุด <chuckles>
การันตีเลยไม่เจอก้างแน่นอน
ไม่เจอแน่นอนค่ะ
สบายใจได้
ถูกต้องค่ะ
สบายใจสำหรับคนที่กลัวก้างนี
อืม
ค่ะ
่นะฮะแต่ว่าของดีของที่นี่ยังมีเรื่องของสาหร่ายด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ถามนิดหนึ่งได้ไหมครับอันนี้เหมือนสาหร่ายวากาเมะหรือที่เรารู้จักกันเลยก็คือสาหร่ายทั่วไปเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้เรียกว่าสาหร่ายผักกาดทะเลค่ะ
อ๋อ
ฮะเขามีคุณสมบัติพิเศษยังไงล่ะครับ
ค่ะสาหร่ายผักกาดทะเลนะคะถูกจัดให้เป็น superfood ค่ะเป็นพืชที่
อืม
อืม
ให้โปรตีนสูงไฟเบอร์สูงวิตามินแร่ธาตุและมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายไม่น้อยกว่า10ชนิดเลยหนึ่งในนั้นคือกลูตาเมตค่ะกลูตาเมตจะมีอยู่ในผงชูรสเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาหารของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารสดหรือเป็นผลิตภัณฑ์เราไม่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสแต่เราให้ความอร่อยจากสาหร่ายเฉพาะพืชเฉพาะถิ่นของ
อืม อ๋อ
อ๋
เราค่ะ
เห็นว่ามีงานวิจัยรองรับด้วยใช่ไหมครับ
อ อืม
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะเราได้รับการ ต่อยอดขยายผลองค์ความรู้นะคะจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระดำริค่ะแล้วโดยกรมประมงเนี่ยก็มีการทำงานวิจัยรองรับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของคุณประโยชน์ของสาหร่ายผักกาดทะเลนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอาความรู้ดีๆอย่างงี้มาให้ชาวบ้านได้
นี่
ถูกต้อง
ทำมาเป็นผลิตภัณฑ์มีทั้งเส้นพาสต้าเหรอคะใ
เออ
ใช่
ช่ไหมคะแล้วมีเส้นอะไรอีกบ้างคะเนี่ย
นอกจากเส้นพาสต้าแล้วนะคะก็จะมีเส้นบะหมี่จากสาหร่ายผักกาดทะเลส่วนด้านนู้นจะเป็นเส้นจันทร์จากสาหร่ายค่ะ
อ๋อ
ครับ
ความเหนียวความนุ่มอัตลักษณ์ของความเป็นเส้นจันทร์ยังมีคงเดิมสิ่งที่เราเพิ่มเติมให้ไปคือ
ยังหนึบ
ประโยชน์จากสาหร่ายผัก
นี
โอ้ดีจังเลยอะ
กาดทะเลนั่นเอง่ค่ะ
โอ้โฮ
ยังมีอีก
งั้นเรามาเริ่มหน่อย
อันนี้เลยที่เอามาทำ
นี่ครับ
ใช่ตอนนี้เส้นจันทร์เนาะแปรรูปเป็นเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็น
เส้นจันทร์ ค่ะ
ผัดเส้นจันทร์ผัดปูนะ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้จักผัดไทยแต่ว่าเราจะเป็นผัดปูนะคะมีปูมีกุ้งใส่ได้หมดเลยหมูสามชั้นก็ใส่ได้
ครับ อ๋อ
นี
ค่ะ
นะค่รับถัดมาข้างๆกันเลยเอาสาหร่ายมาทำต้มจืด
ค่ะ
นี่แหละสิ่งที่อยากชิมที่สุดคือสาหร่าย <chuckles> อยากรู้ว่า
อ๋อตรงนี้จะเป็นต้มจืดจากสาหร่ายผักกาดทะเลค่ะเราก็
นี่
เออ
จะได้
ขอชิม
คือก็ต้องบอกว่าคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยก็ครบเครื่องเนาะแล้วสาหร่ายที่เราเห็นเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันแหละแต่
ถูกต้อง
อืม
ว่าที่นี่การันตีเลยว่าน่าจะอร่อยเลยแหละเดี๋ยวให้พี่ฝนค่อยๆเล่า ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง
อันแรกคือไม่คาวหลายคนอาจจะคิดว่าสาหร่ายเอ๊ะมันจะคาวหรือเปล่าไม่คาวเลยแล้วก็ด้วยความที่มันจะมีความได้เคี้ยวหน่อยแต่จะไม่ได้กรึบเท่ากับสาหร่ายที่เรารู้จักกันคุ้นเคยว่าแบบวากาเมะมันจะกรึบขนาดนั้นอันนี้จะทานง่ายคล่องคอ
อืม ครับ ครับ อืม อ๋อแล้วต้มจืดนี่คือแบบฉบับของเขาเลยไหม
อืมอร่อยอะ
ใช่ค่ะ
อร่อยใช่ไหมอ้าวมาต่อที่พาสต้าบ้างซึ่งเส้นทำมาจากสาหร่ายผัก
อืม
ถูกต้องค่ะเมนูนี้เป็นพาสต้านะคะ
กาดทะเล
ผัดกะวานหอย
อืม
อืม
พอก รู้จักหอยพอกไหมคะ
โอ้
ต้องเป็นหอยเฉพาะ
เหมือนโดนด่ายังไงไม่รู้นะหอยพอกเป็นยังไงครับ
<laughs> เป็นหอยเฉพาะถิ่นของอำเภอแหลมสิงห์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เออคือต้องไปลองทานให้ได้เมนูนี้
ใช่ ผัดกะวานด้วยใส่กะวานลงไปด้วย
นี่
แสดงว่าเราซื้อเส้นไปทำเป็นไอเดียตามนี้ได้
กะวานของดี
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ยังเส้นต่างๆเหล่านี้ยังแปรรูปได้อีกหลากหลายเมนูที่เราชื่นชอบ
ค่ะ แซ่บๆแบบนี้ก็
แต่แซ่บแบบ
ใช่
มี
นี้
สำหรับนี้เป็นส้มตำเส้นเล็กค่ะ
อุ๊ยกำลังฮิตเลย
เป็นเมนูยอดฮิตของจันทบุรีเลย
นี
ยุคนี้นะต้องบอกว่าใช้เป็นเส้นจันทร์ด้วย
่
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมเลยส้มตำเส้นเล็ก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฝนเล่าให้ฟังหน่อยว่าแซ่บจริงหรือเปล่าพี่ฝน
แซ่บมาก
อืม
รสชาตินี่คือต้องบอกว่าชาวบ้านเขาทำถึง
ครับ
รสชาติคืออร่อยจัดจ้านทุกเมนู
เออ
แล้วเส้นนะคะมันก็จะแบบหนึบๆความเป็นเส้นจันทร์
โอ้โฮ
แต่ได้ประโยชน์จากสาหร่าย
นี่ตั้งแต่ชิมมายังไม่เจอไม่อร่อยเลยนะอร่อยหมดเลยอะชอบมา
จริง
<chuckles>
กแต่
ฝีมือแบบอย่างนี้เลย
เรามาพูดต่อเลยว่าเห็นว่าสาหร่ายเนี่ยมาทำเป็นน้ำธรรมดาเลยก็ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
คือ
อันนี้จะเป็นน้ำสาหร่ายเพื่อสุขภาพค่ะ
นี่
ความหวานเนี่ยเราใช้ไซรัปหญ้าหวานนะคะ
กดให้คุณผู้ชมดูเลย
อ๋อ
น้ำตาล 0% ค่ะพี่ฝน ผู้ป่วยเบาหวานทานได้นะ
ว้าว
เราเน้นและใส่ใจในเรื่องสุขภาพของผู้บริโภคเป็นสำคัญค่ะ
นี่ คิดมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอ้โฮนี่ครับผมชิมให้ดูเลยแล้วกันนะอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง
เนาะ ลองดูซิ ว่าจะมีแบบมีความหอมมีกลิ่นของสาหร่ายหรือยังไงบ้างไหมคุณป๊อปปี้
โอ้
หือ
เอาใช้ว่าไม่มีกลิ่นทะเลเลยเพราะว่าชินกับการกินสาหร่ายแล้วจะมีกลิ่นทะเลถูกไหมอันนี้ไม่มีแล้วเป็นน้ำหวานที่กินเพลินๆ
อา อืม
หอมๆแล้วก็ให้ความนัวๆมันจะไม่เหมือนคล้ายใบเตยนะแต่มันจะให้ความหวานที่พอดี
นี่
เออ
อะยังเอาไปต่อยอดได้อีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ สาหร่ายนอกจากทำเครื่องดื่มอาหารแล้ว เรายังทำในเรื่องของ เครื่องสำอางนะ
เออ
ก็จะมีเจลสเปรย์นะนี่แก้ปวดเมื่อยต่างๆ แล้วก็มีเซรั่มบำรุงผิวหน้าค่ะ
ครับ อืม
อืม
ผงปิดผมขาวนะคะ แล้วก็
ค่ะ
สมุนไพรในการสครับหน้าค่ะ
ค่ะ
มีหลากหลายให้เลือก
ให้หลากหลายให้เลือกเลยค่ะ
รวมถึงต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราดูเนี่ยซื้อได้ที่ไหนนะครับ
ก็ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อเราได้ที่เพจจันทราบุรีปากน้ำแหลมสิงห์นะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0922399793 หรือ 0643597894 ค่ะ
แล้วถ้าจะไปล่ะ
ไปเที่ยวได้ไหมคะ
อืม
สามารถไปได้ค่ะ
มีแหล่งเรียนรู้ให้เราครบเลย
ใช่ค่ะ ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะคะ เชิญชวนทุกท่านค่ะ มาเที่ยวมาท่องมาล่องแหลมสิงห์มาดื่มกินพักผ่อนหลับนอน ที่พักที่กินที่เที่ยวที่เดียวกัน สุขทุกวันที่จันทบุรี สุขทุกวินาทีที่ปากน้ำแหลมสิงห์บ้านเราค่ะ
โอ้
นี่ไปกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากเลยคร
ค่ะขอบพั
ขอบคุณมากเลยค่
บ
ระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ะ ส่วนช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเตรียมเลยค่ะกลับมาช็อปกับสารพัดเมนูจากกล้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำแข็งใสสไตล์โอกินาวาหน้าตาจะเป็นยังไงตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
พลาซ่า